ในวันที่สองกันยายนปี หนึ่งแปดห้าเก้า ผู้คนทั่วยุโรปและอเมริกาเหนือตื่นขึ้นมาในตอนกลางคืน สับสนและยังคงเหนื่อยล้า พวกเขาแน่ใจว่ามันเป็นเวลาเช้าแล้ว เพราะข้างนอกสว่างมาก แต่เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่าง พวกเขาก็พบว่ามันไม่ใช่แสงแดด ท้องฟ้าสว่างไสวจากแสงเหนือหนาแน่นนับไม่ถ้วน สีแดง สีเขียว และสีม่วง พวกมันสว่างมากจนคนอ่านหนังสือได้อย่างง่ายดายเหมือนตอนบ่าย แสงเหนือปรากฏขึ้นแม้แต่ในภูมิภาคที่พวกมันไม่เคยถูกพบเห็นมาก่อน เช่นคิวบา บาฮามาส จาเมกา และฮาวาย การสร้างภาพด้วยเทคนิคพิเศษสุดเจ๋งไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้ผู้คนหลงใหลและหวาดผวาได้ สิ่งที่ไฮเทคที่สุดในยุคนั้น สายโทรเลขลัดวงจรไปทั่วยุโรปและสหรัฐอเมริกา มีประกายไฟส่องแสงจ้าออกมาจากอุปกรณ์ พนักงานหลายคนถูกไฟฟ้าช็อต และเอกสารในสำนักงานโทรเลขก็ลุกเป็นไฟ เครื่องทั้งหมดถูกสับสวิตช์เพื่อยกเลิกการเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ทันที แต่ถึงอย่างนั้น พวกมันก็ยังส่งข้อความขาดขาดหายหายอย่างลึกลับ ไฟที่ติดจากการลัดวงจรกระจายทั่วเป็นวงกว้างในพื้นที่ต่างๆ แสงไฟหลากสียังคงเต้นระรัวอยู่เหนือหัว เรื่องทั้งหมดนี้ทำให้เกิดความตื่นตระหนกและสับสน ผู้คนอาศัยอยู่บนโลกไม่เคยเห็นหรือสัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อน ในช่วงเวลานั้นมีน้อยคนนักที่จะรู้ว่าดวงอาทิตย์เป็นสาเหตุของความวุ่นวายนี้ หนึ่งในนั้นคือริชาร์ดแคริงตันนักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษ เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่หนึ่งกันยายน ชายคนนี้ยืนอยู่ข้างกล้องโทรทัศน์ในหอดูดาวส่วนตัวของเขา เขากำลังดูจุดบอดบนพื้นผิวของดวงอาทิตย์ ทันใดนั้น แสงสีขาวที่รุนแรงสองจุดก็แตกออก พวกมันดูสว่างราวกับแสงแดดที่ส่องโดยตรง ในเวลานั้นนักดาราศาสตร์ไม่รู้ว่าเปลวไฟเหล่านี้จะทำให้เกิดความปั่นป่วนอย่างรุนแรงขนาดไหน และต่อมาก็เป็นที่ชัดเจนว่าดวงอาทิตย์ได้สร้างพายุแม่เหล็กโลกระดับมหากาฬ และปล่อยมันออกมาที่ชั้นป้องกันของโลกของเรา คลื่นแล้วคลื่นเล่าของอนุภาคที่มีประจุพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก สนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์ไม่มีพลังมากพอที่จะหยุดพวกมันได้ มันได้พ่ายแพ้และพายุก็เข้าถล่มโลกทำให้เกิดความหายนะ ปรากฏการณ์นี้มีชื่อว่าเหตุการณ์แคริงตัน จนถึงตอนนี้มันก็ยังเป็นพายุสุริยะที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมา โชคดีที่มันเกิดขึ้นตอนที่ผู้คนไม่มีเทคโนโลยีขั้นสูงและยังไม่เสี่ยงต่อพลังอันเกรี้ยวกราดของพายุสุริยะขนาดนั้น พายุสุริยะในปี หนึ่งแปดห้าเก้า มีพลังมากกว่าพายุที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม มีนาคม หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง สาม เท่า สามวันก่อนที่มันจะเกิดขึ้น นักดาราศาสตร์เห็นการปะทุครั้งใหญ่บนพื้นผิวดวงอาทิตย์ภายในเวลาไม่กี่นาที เมฆก๊าซนับพันล้านตันถูกเหวี่ยงออกมาจากดาวฤกษ์ มันพุ่งตรงมายังโลกของเราด้วยความเร็วหลายล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวันจันทร์ที่ สิบสอง พลาสมาสุริยะมวลมหาศาลมาถึงสนามแม่เหล็กโลก พายุนี้รุนแรงมากจนทำให้เกิดแสงเหนือที่น่าตื่นตาและสร้างกระแสไฟฟ้าใต้ดินใต้ทวีปอเมริกาเหนือ กระแสไฟฟ้าเหล่านี้คงพบจุดอ่อนบางอย่างในระบบไฟฟ้าของเมืองควิกเบกแคนาดา ภายในเวลาไม่ถึงสามนาที ไฟฟ้าก็ดับทั่วเมือง ผู้คนหลายล้านพบว่าตัวเองอยู่บนถนนที่มืดสนิท อาคารมืดและติดอยู่ในลิฟต์ พวกเขาตื่นขึ้นมาในบ้านที่หนาวเย็น ทำอาหารเช้าไม่ได้ ไฟดับ สิบสอง ชั่วโมงต่อมา ทำให้กิจการต่างๆ สนามบินและโรงเรียนต้องปิด แถมรถไฟฟ้าใต้ดินมอนทรีออลก็ต้องปิดเช่นเดียวกัน ในสหรัฐอเมริกา ระบบไฟฟ้าหลายร้อยระบบก็เริ่มมีปัญหาไม่กี่นาทีหลังจากที่พายุเข้าสู่พื้นผิวโลก โชคดีที่ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ไฟฟ้าดับ พายุรุนแรงพอที่จะทำลายระบบสื่อสารดาวเทียมและสัญญาณวิทยุ ดาวเทียมอวกาศบางดวงหลุดจากการควบคุมเป็นเวลา สองถึงสาม ชั่วโมง ดาวเทียมหลายดวงมีปัญหาลึกลับ แต่มันก็หายไปในทันทีที่พายุเริ่มบรรเทาลง ไม่มีหนังสือพิมพ์ใดกล่าวถึงเรื่องนี้ แต่ในปี สองพันสิบสอง โลกรอดหวุดหวิดหลังจากเกือบประสบกับพายุสุริยะรุนแรงซึ่งรุนแรงที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม นักดาราศาสตร์ที่ศูนย์พยากรณ์อากาศอวกาศในโคโลราโดได้พบกับกลุ่มเมฆที่มีอนุภาคพลังงานสูงสองก้อน พวกมันปะทุขึ้นจากพื้นผิวดวงอาทิตย์และพุ่งขึ้นสู่อวกาศ เพียง สิบเก้า ชั่วโมงต่อมาเมฆเหล่านี้ก็ได้เคลื่อนผ่านจุดที่โลกของเราเพิ่งเคลื่อนผ่านไป หากการปะทุของสุริยะเกิดขึ้นหลายวันก่อนหน้านี้ โลกของเราก็คงจะลุกเป็นไฟ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพายุสุริยะที่ทรงพลังพอๆกับเหตุการณ์แคริงตันนั้นน่าทึ่งเกิดขึ้นในปัจจุบัน มันจะก่อให้เกิดอันตรายได้มากแค่ไหน ชีวิตของเราจะกลับคืนสู่สภาพเดิมหลังจากภัยพิบัติได้หรือไม่ ก่อนที่คุณจะได้รู้คำตอบสำหรับคำถามเหล่านี้ มาดูกันก่อนว่าพายุสุริยะคืออะไร ดวงอาทิตย์เป็นลูกบอลของก๊าซหลอมเหลวขนาดมหึมาที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันจะพ่นพลังงานออกมาเป็นระยะระยะ และพลังงานเหล่านี้ถูกเรียกว่าเปลวไฟสุริยะ พวกมันมักจะมากับสิ่งที่เรียกว่าการปลดปล่อยมวลของดวงอาทิตย์ ซึ่งก็คือฟองอากาศไอโอไนซ์ขนาดยักษ์ที่สามารถเร่งความเร็วได้มากกว่า เก้าร้อยหกสิบหก กิโลเมตรต่อวินาที การปะทุของภูเขาไฟที่ทรงพลังที่สุดก็เทียบกับพลังงานที่เปลวไฟสุริยะซึ่งมีพลังงานมากกว่า สิบ ล้านเท่าปล่อยออกมาไม่ได้ ภายในไม่กี่นาที เปลวไฟสุริยะหนึ่งลูกสามารถปล่อยอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าออกมาได้หลายล้านตัน อีกทั้งเปลวไฟสุริยะยังร้อนจัดด้วย โดยมันมีอุณหภูมิสูงถึงหลายล้านองศาเซลเซียส นักดาราศาสตร์เชื่อว่าการระเบิดของรังสีดวงอาทิตย์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์บิดเบี้ยวในบางพื้นที่ ในช่วงเวลาหนึ่งพลังงานที่ถูกกักไว้ทั้งหมดจะถูกปลดปล่อยออกมา ดาวฤกษ์จะส่องแสงและอนุภาคออกไปซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอิเล็กตรอนและโปรตอน เปลวไฟสุริยะส่วนใหญ่จะอยู่ได้ไม่กี่นาที แต่บางครั้งก็ใช้เวลานานเช่นกัน นักวิทยาศาสตร์แบ่งประเภทของเปลวไฟสุริยะด้วยความสว่างของแสงในรังสี X แต่คุณก็ไม่น่าจะสังเกตเห็นเปลวไฟที่เล็กที่สุดได้หากคุณไม่มีอุปกรณ์พิเศษ เปลวไฟสุริยะขนาดกลางทำให้สัญญาณวิทยุที่ขั้วโลกดับ ซึ่งนั่นก็ไม่ได้มีอะไรร้ายแรงเท่าไหร่ แต่เป็นเปลวไฟระดับ X ต่างหากที่คนทั่วไปควรกังวล เพราะมันจะทำให้เกิดพายุสุริยะที่รุนแรงและยาวนานที่สุด เมื่อผู้คนคิดถึงอันตรายที่มาจากอวกาศ ส่วนใหญ่พวกเขามักจะจินตนาการถึงดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนเช่นเดียวกับที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ แต่จริงๆแล้วนั้นเห็นได้ชัดว่าเราน่าจะกังวลเกี่ยวกับดวงอาทิตย์เพื่อนเก่าของเรามากกว่า พายุสุริยะที่รุนแรงมากที่มุ่งหน้าสู่โลกจะไม่เกิดขึ้นพร้อมกัน ก่อนอื่นจะมีแสงแดดพลังงานสูงซึ่งส่วนใหญ่เป็นรังสีอัลตราไวโอเลตและรังสี X พวกมันจะทำให้ชั้นบรรยากาศบนโลกของเราแตกเป็นไอออนและรบกวนการสื่อสารทางวิทยุ หลังจากนั้นพายุรังสีจะเข้าสู่โลก และในท้ายที่สุดหลายวันต่อมา เมฆขนาดมหึมาของอนุภาคแสงอาทิตย์ที่มีประจุไฟฟ้าก็จะมาถึงชั้นบรรยากาศของเรา อนุภาคก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับสนามแม่เหล็กของดาวเคราะห์และสร้างความเสียหายไปทั่วโลก หากพายุสุริยะรุนแรงเกิดขึ้นในทุกวันนี้ มันจะเริ่มต้นด้วยการรบกวน จี พี เอส และทำให้ดาวเทียมหยุดทำงาน หากนักบินอวกาศอยู่นอกสถานีอวกาศในขณะนั้น หลังจากแสงวาบแรก พวกเขาจะมีเวลาเพียงไม่กี่นาทีในการกลับเข้าฐาน ซึ่งสถานีอวกาศน่าจะได้รับการป้องกันอย่างเหมาะสมและปลอดภัยเพียงพอ และความท้าทายหลักที่เหลืออยู่คือการเข้าไปให้ทันเวลา หลังจากนั้นพายุจะเข้าแทรกแซงการสื่อสารผ่านดาวเทียม นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมกิจกรรมประจำวันของคุณจำนวนมากตั้งแต่การโทรหาเพื่อนไปจนถึงการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตของคุณเกิดความเสียหาย แต่ผลกระทบที่เลวร้ายที่สุดอย่างหนึ่งคือการเชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้า ไฟกระชากเกิดจากอนุภาคที่มาจากดวงอาทิตย์และสร้างความเสียหายให้กับหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดยักษ์ สิ่งเหล่านี้จะใช้เวลาในการเปลี่ยนนานโดยเฉพาะเมื่อพวกมันพังพร้อมกันหลายร้อยหรือหลายพันอัน ในบางแห่งการที่มีระบบไฟฟ้าล่มหนึ่งครั้งจะทำให้ระบบไฟฟ้าอื่นล่มด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาคล้ายโดมิโน ลองนึกภาพชีวิตที่ไร้ไฟฟ้าเป็นวัน เดือน หรือเป็นปีดูสิ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีโทรศัพท์ ระบบประปาใช้ไม่ได้ ไม่มีอาหารในซูเปอร์มาร์เก็ต นอกจากนี้หากไม่มีไฟฟ้า การ reboot ระบบไฟฟ้าที่ล่มไปแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย พายุสุริยะที่ทรงพลังจะทำให้ผู้คนโดยรวมเสียหายเป็นเงิน ยี่สิบถึงหกสิบ ล้านล้านบาท และนั่นเป็นเพียงแค่ช่วงปีแรกหลังจากที่มันเกิดขึ้นเท่านั้น โลกจะต้องใช้เวลาอีก สี่ถึงสิบ ปีในการฟื้นตัว เพียงความเสียหายทุกชนิดของดาวเทียมก็มีมูลค่าถึง สอง ล้านล้านบาท และภายใต้แสงเหนืออันงดงาม ผู้คนจะต้องปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราก็คงจะได้รับคำเตือนอยู่บ้าง อุปกรณ์ทันสมัยทั่วโลกและในอวกาศไม่เคยหยุดดูดวงอาทิตย์เลยแม้แต่วินาทีเดียว เมื่อเกิดพายุสุริยะที่เลวร้าย ผู้คนจะมีเวลาเพียงพอในการเตรียมตัว ตั้งแต่หลายชั่วโมงจนยาวไปถึง สองสาม วัน และหากหม้อแปลงเปลี่ยนไปใช้ระบบออฟไลน์ทัน ผลที่ตามมาก็จะไม่แย่นัก แต่ตอนนี้ข่าวต่อไปอาจจะฟังดูน่ากลัว เพราะนอกจากเรื่องนั้นแล้วยังมีมหาพายุสุริยะด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับมหาพายุสุริยะ การแผ่รังสีจากดวงอาทิตย์ของเราไม่ต่างไปจากมันฝรั่งลูกเล็กๆ มหาพายุสุริยะส่วนใหญ่เกิดขึ้นในกลุ่มดาวฤกษ์อายุน้อยและมีพลังล้นเหลือ ในปี สองพันสิบหก นักดาราศาสตร์ได้เห็นปรากฏการณ์ดังกล่าว ดาวฤกษ์ที่อยู่ห่างจากโลก หนึ่งพันห้าร้อย ปีแสงได้ก่อให้เกิดเปลวไฟที่มีพลังมากกว่าเปลวไฟหนึ่งลูกที่พุ่งออกมาจากดวงอาทิตย์ของเราถึง หนึ่งหมื่น ล้านเท่า นั่นไม่ได้หมายความว่าบนโลกนี้จะปลอดภัย แม้แต่ดวงอาทิตย์วัยกลางคนของเราก็รู้วิธีสร้างมหาพายุสุริยะด้วยเหมือนกัน แต่ในขณะที่ดาวฤกษ์อายุน้อย มันเกิดขึ้นได้สัปดาห์ละครั้งหรือบ่อยกว่านั้น สำหรับดวงอาทิตย์ของเราก็เกิดขึ้นได้หนึ่งครั้งในรอบ สองถึงสาม พันปี แต่ถึงอย่างนั้น หากผู้คนไม่คิดวิธีปกป้องโลกนี้ แค่มหาพายุสุริยะเพียงครั้งเดียวก็ทำลายชั้นโอโซนของเราและทำลายชีวิตทั้งหมดในโลกได้